โอเคนะคะ วันนี้จะมา ทำชีสเค้กกัน นะคะ อันนี้เป็นชีสเค้กในสูตร ของเราที่เราทำเราว่ามันรสชาติดีแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดู รสชาติอร่อยเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ เราจะมาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรมั่งนะ ทำง่ายไม่ต้องอบนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง100 กรัม เนยนะคะ เนยเป็นเนยเค็มก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรใช้ได้นะคะ 100 กรัมเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นผงเยลลี่นะคะ มันจะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป วันนี้เราก็จะทำเป็นเหมือนกับ ใกล้อีสเตอร์แล้วเนาะเราก็จะทำเป็น สีเหลืองนะคะ ก็คือ ตัวเนื้อจะใช้สีเขียวแล้วก็ตัวหน้าจะใช้สีเหลืองนะคะ ก็คือซื้อมาอย่างละกล่อง นะคะ แล้วก็ อันนี้ red rum มะภาษาอังกฤษเขาจะเรียก sour cream ถ้าเป็นบ้านเราก็คือ sour cream นะคะ มันก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 dl มั้ง อันนี้มันน่าจะ3 ml อ่ะ 3 ml แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชีสนะคะ อันนี้ที่เมืองไทยมีขายนะคะ ไปดูได้ที่แมคโครมีขายนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นขนาด 3 dl เหมือนกัน น่าจะ 3 dl เหมือนกันนะคะ 200 กรัมค่ะ 200 กรัม โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้คือ วิปปิ้งครีม นะคะ วิปปิ้งครีมก็คือ มีขายทั่วๆไปก็เลือกเอาตามความ พอใจว่าชอบแบบไหน แล้วก็มันก็จะมี บิสกิตค่ะ บิสกิตปุ๊กใช้ยี่ห้อนี้ พอดีว่ามันเหลือจากทำครั้งที่แล้ว นะคะ ก็คือสีนี้ก็คือจะมีขายอะค่ะ แล้วแต่เราชอบก็คือยี่ห้อนี้ปุ๊กว่ามันอร่อยเนื้อมันดีสุดนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเราจะใช้ละลายตัวเจลลี่ ก็คือในเยลลี่เขาจะบอกมาว่าใช้น้ำอยู่ที่5 dl นะคะ แต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวก็คือ 2 2.5 dl ก็คือแค่นี้พอนะคะ แล้วก็เครื่องปั่น เนี่ยค่ะ เครื่องสำหรับ ปั่นใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้เป็น ทุบเอาก็ได้ใส่ถุงพลาสติกทุบๆเอาก็ได้นะคะ แล้วเราจะใช้เครื่องตีนะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับตีวิปปิ้งนะคะ โอเค ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกก็คือเอาเนยนะคะ เข้าไมโครเวฟนะคะ เพื่อให้มันละลายนะคะ ต้องให้มันละลายสัก คือให้มันละลายแบบว่าละลายเป็นน้ำเลยอะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะ โอเคนะคะ นี่คือเนยที่เราละลายเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เราจะต้องใช้พิมพ์ด้วย เราลืมบอกไปอันนี้พิมพ์ขนาด3ปอนด์นะคะ พิมพ์สามารถถอดก้นได้ นะคะ ต้องใช้แบบที่มันถอดก้นได้นะ ไม่งั้น มันเอาออกไม่ได้ นะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครจะใช้เป็นถาดธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วแต่ เท่าที่มีที่บ้านนะ แล้วก็อันนี้เป็นคุกกี้ ที่เรา บดละเอียดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาใส่ ในพิมพ์กันได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ เราก็จะใส่ ค่อยๆใส่เนยลงไปนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่า ต้องการแบบแน่นหรือไม่แน่นนะคะ ก็คือมันจะเหมือนทรายเปียกอะเวลาเราใส่ลงไปนะคะ ก็จะเปียกๆ ก็อีกนิดนึง ปกติ100 กรัมอะจะพอดีนะคะ คุกกี้เราก็ไม่ต้องใส่หมดนะคะก็ใส่สัก เกินครึ่งมานิดนึงอะค่ะ แล้วแต่ความชอบเนาะว่าชอบคุกกี้เยอะหรือคุกกี้น้อยนะคะ ยังเปียกไม่หมดใส่เลย ก็ใส่หมดเลยก็แล้วกัน โอเค คือถ้าบางคนเขาก็จะเอาไป คลุกข้างนอกก่อนเลยอย่างเงี้ย แต่เราว่ามันเสียเวลา อย่างเงี้ยไวดี ทำแบบง่ายๆไม่ต้องเลอะอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะ โอเค มันก็จะเปียกๆอย่างนี้นะ ก็คราวนี้ก็ปาดเลยก็คือกดเขาให้เขาแน่นนะคะ อันนี้แล้วแต่แบบว่าชอบเลยใครชอบ แน่นๆก็กดแน่นหน่อยใครชอบไม่แน่นก็ กดหลวมๆก็ได้นะคะแต่อันนี้ให้มันแน่นนิดนึง ทำง่ายค่ะสูตรนี้ไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วย ซื้อเขาชิ้นหนึ่ง30 40 50 โคนนะแพงอยู่นะ แล้วแต่ร้านเนาะร้านแล้วแต่ร้านเขาจะขาย แล้วก็โอเคเนาะ อันนี้เราก็พักไว้ก่อน ก็พยายามเกลี่ยๆให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้เราก็ต้องเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าใครมีตู้แช่ช่องฟิตได้นะคะ เพื่อความรวดเร็ว ใส่ช่องฟิตก็ได้ โอเคเนาะ น่าจะโอเคละ แน่นพอละ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค เอาไปเข้าตู้เย็นกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัว ละลายน้ำเจลลี่ ละลายเยลลี่กัน ก็คืออันนี้น้ำ 2.5 ml นะคะ ก็ใส่หม้อเลย เปิดไฟเลยค่ะ ไม่ได้เปิด พัดลมเพราะว่าเสียงดัง ก็คือตัวแรกที่จะละลายก็คือละลายสีเขียวก่อนนะคะ ละลายตัวนี้ก่อน รอน้ำเดือดเนาะ แล้วก็ละลาย แค่น้ำเดือดแล้วก็ใส่ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคนะคะ น้ำเดือดแล้ว แล้วเราก็ใส่ตัว ผงเยลลี่ลงไปนะคะ ตอนนี้ผงเยลลี่ละลายแล้วนะคะ ให้แค่น้ำตาลเขาละลายหมดก็คือใช้ได้แล้วนะคะ แค่นั้นพอนะคะ แล้วเราก็จะพักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ยกลงเลยแล้วก็พักไว้ก่อน ถ้าอยากให้เย็นเร็วก็ แช่น้ำเอาน้ำแช่ น้ำเย็นๆแช่ก็ได้นะคะ เขาจะได้เย็นเร็วขึ้น โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอีกตัวหนึ่งก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ค่ะ เอานะคะ <coughs> ตอนนี้ก็ เราก็เอาครีมนะคะ วิปปิ้งครีม เรามาตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ เมืองไทยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เมืองนอกก็ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ 3DL นะคะ <coughs> ใช้ 3DL นะคะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยนะคะ 100 กรัมที่เราตวงไว้นะคะ แล้วเราก็ตีค่ะ ใช้เครื่องตี ใครไม่มีเครื่องตีใช้มือได้ค่ะ แต่นานนิดนึง โอเคนะคะ เราตีแค่นี้ก่อนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตีนานนะ ถ้าเกิดตีนานอ่ะ มันจะเหมือนกับแบบ มันจะกลายเป็น ไม่ใช่วิปปิ้ง มันจะกลายเป็นเนยนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ sour cream แล้วก็ ครีมชีสนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ mix ลงไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคนะคะ เราก็ตีเขาเข้ากันค่ะ โอเคนะคะ หลังจากที่ เยลลี่ตัวนี้นะคะ ที่เราทำไว้เย็นแล้ว เราก็เทผสมไปเลยนะคะ เทลงไปเลย เททั้งหมดเลยนะคะ มันจะเป็นน้ำๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร นะคะ คือปกติใช้ไอ้ที่คนๆก็ได้แต่เราชอบใช้ตัวนี้ เราว่ามันเข้ากันดีกว่า ก็แค่คนๆให้มัน เข้ากันให้เนื้อมันแบบว่า เข้ากันกับเนื้อครีม โอเค ได้ละ ก็จะแค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ เราก็ เอาตัวที่คุกกี้ที่เรา แช่ตู้เย็นไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เอาตัวนี้เทลงไป เพราะตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว พอดีว่า เอาใส่ไว้ในตู้ฟรีซนะคะ นี่ ตู้ฟรีซก็เต็มๆค่ะ เหลือช่องไว้อันนึงเอาไว้ใส่ชีสเค้กนะคะ นี่นะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ เพื่อความชัวร์อีกทีนึงนะ กลัวมันไม่เข้ากัน คือมันตรงก้นน่ะ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าบางทีมันจะ ไม่ถึงก้นเนาะ ก็ต้องคนมันนิดนึง คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะคะ อันไหนที่มันเป็นฟองอากาศเราก็ไล่ฟองอากาศนิดนึงก็ได้ค่ะ นะ เพราะว่ายังไงอ่ะ อันนี้มันจะเป็นชั้นแรกเนาะ เดี๋ยวเราจะทำอีกชั้นหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร โอเคเนาะ อันนี้เราก็จะเอาไปเข้าตู้ฟรีซอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เราจะมาทำเยลลี่ตัวที่2กันนะคะ ก็น้ำเท่าเดิมนะคะ 250 ml นะคะ เปิดไฟเลย ก็รอให้น้ำเดือดก็ใส่เยลลี่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ง่ายค่ะไม่ยาก รอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลย เยลลี่ คนแค่น้ำตาลละลายพอนะคะ แค่น้ำตาลละลายพอก็ใช้ได้แล้ว โอเคค่ะน้ำตาลละลายแล้วนะ เราก็ปิดไฟเลย ก็พักให้เขาเย็น นะคะ แค่ให้น้ำตาลละลายก็ใช้ได้นะคะไม่ต้อง ต้มนาน ต้มแค่นี้พอ โอเคนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เราก็ เค้กเซ็ตตัวแล้ว เขาก็จะแข็งแล้ว เนื้อเขาก็จะอยู่ตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ เยลลี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสีเหลืองที่เราทำไว้นะ เราก็ค่อยๆเทนะคะ เทเบาๆนะคะ อย่าให้มีฟองอากาศ คือเขายังอุ่นๆอยู่ก็เลยต้องกระจายเทแบบนี้ นะคะ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็นนะคะ ชีสเค้กนะคะ ถ้า จะกินพรุ่งนี้ตอนวันนี้ก็ทำนะคะ แล้วเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเซตตัว1คืนกำลังดีนะคะ ถ้าใช้เวลา1คืนเนี่ยก็คือเค้กจะเซตตัวได้ดี แล้วก็ เวลาตัดเวลาอะไรก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดู อีกทีหนึ่งว่าเค้กจะเป็นยังไง แล้วก็เนื้อจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เค้ก ชีสเค้กของเรา วันนี้เซ็ตตัวดีแล้ว เดี๋ยวจะมาถอดออกจากพิมพ์นะคะ เราเดี๋ยวจะมาให้ดูทรงกันนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ เอาออกจากพิมพ์แล้วนะคะ เค้กอยู่ตัวดีมากนะคะ <coughs> เนื้อก็โอเคนะคะ สีสวยน่าทานมากนะคะ เข้ากับเทศกาลอีสเตอร์ที่จะมาถึงนะคะ ถ้าเป็นคนนอร์เวย์เขาก็จะเรียก påske ช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ก็เอาไว้ทำช่วงเทศกาลให้เด็กๆทานกันเนาะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะว่าเนื้อเป็นยังไง นะคะ โอเคนะคะ ตัดออกมาแล้วเนาะ นี่เราก็จะได้ชีสเค้ก เนื้อเนียนๆเลยค่ะ ดูเนื้อนะคะ เนื้อเนียนนุ่มนะคะ อร่อยแล้วก็หอมนะคะ ข้างบนจะเป็นกลิ่นมะนาว ข้างล่างจะเป็นกลิ่น กีวีนะคะ ลองทำดูนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย